โดน น่าจะโดนนะครับ มาแล้ว ตัวแรกนะครับมื้อนี้ มาทำไม กัดเดียวพี่น้อง มาแล้ว ผูกไทยนะครับ ผูกหน้าไก่ชอบของนะครับผม นี่นะครับ กับปลาช่อนใส่สวยๆ นะครับ โอ้ ขนาดเพื่อล่วงหน้าแบบอย่างไกลนะครับผม เข้าริมฝีปากนะครับ นี่นะครับ เข้าริมฝีปากใต้พร้อมนะครับ เข้าไปได้จังใดนะครับ โอ้ <laughs> พ่อลูกสองก็งงคือกันเลยครับ <laughs> นะครับ เก็บปลาก่อนนะครับผม โอ้ บ่ถนัดพี่น้อง โอ้ ถืกบ่เนาะ มันหยังล่ะ ขาวๆ น่ะ นี่มันถืกอยู่บ่พี่น้อง คือบ่ดิ้น โอ้ โดนปลาเฉย โอ้ ถืกตัวพี่น้อง ติดหัวเลย พ่อลูกสองเห็นรอยนะครับ โอ้ เข้าหัวเลยนะครับ บ่ดิ้นเลย นี่นะครับ ใส่ปลา สุดยอดครับ เก็บปลาก่อนนะครับผม คอใหญ่พี่น้อง ถ่ายบ่ทันนะครับ ปลาขึ้นจิบ ถืกบ่พี่น้อง โอ้ ถืก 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 อุ้ย โอ้ ถืก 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 พี่น้อง ขึ้นปากนะครับ โอ้ เอาแล้วบัดนี้ พันแล้ว โอ้ ลงเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง ปลอดภัยไปก่อน ถ่ายช็อตบ่ทันเลยนะครับ ปลาขึ้นจิบ หันหน้ามาให้พ่อลูกสองพร้อมนะ เลยตัดสินใจยิงก่อนนะครับผม โอ้ ติดจังอยู่เนาะพี่น้อง เข้าปากเลย <laughs> โอ้ย เอาออกเอาขึ้นบ่ได้นะครับพี่น้อง ลูกสองก็เปียกหมดแล้ว มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวขึ้นฝั่งกันนะครับ ถ้าเอาเวลานั้นนะครับพี่น้อง นี่ก็ไปปลดกล้องนะครับผม พ่อลูกสองว่าบ่ได้กินแน่นอนนะครับ เพราะว่าปลาทรงสิจิบน้ำนะครับ นี่นะครับ ไซส์ปลานะครับ เทียบกับกระบอกนะครับ เหลืองงามเลยนะครับผม ถ้าเอาเวลาไปกดกล้องนะครับพี่น้อง ก็สิบ่ทันแท้ๆ นะครับผม เพราะว่าขึ้นปลาขึ้นมาไวซะเหลือเกินนะครับ พ่อลูกสองก็เลยซัดเลยนะครับผม บ่เป็นหยังนะครับ ว่าแต่ได้ตัว มีแต้มมีตัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เข้าปากนะครับ ทะลุคางนะครับผม นี่ครับ เข้าในปาก นี่ครับเชือก โอ้ เข้าคางพี่น้อง เข้าปากเลยครับ ทะลุคางนะครับ ทะลุนี่นะครับ สันหลังนะครับ โอ้ หมานหมานพี่น้องนะครับ นี่เท่าแขนนะครับ หมานอีหลี สุดยอดครับ ปลานิลครับพี่น้อง โอ้ ไปซ้ำ ไม้นี่ก็สวยนะครับพี่น้อง ว่าสิมาจอบเบิ่งปลานิลนะครับ สิมีแม่ที่ใหญ่ๆ จักหน่อยบ่นะครับ แล้วก็สิมาจอบเบิ่งปลาค่อนำนะครับพี่น้อง จะมาเล่นน้ำ โดนครับ ปลานิลไซส์ทอดนะครับผม ไซส์น้อยนะครับ โอ้ ทะลุขอน ทะลุไม้มาอีก ไม้หลายนะครับพี่น้อง อยู่ใต้ ลูกสองเหลียวเบิ่งแล้วว่ามันสิไหลมาโฮมกันเบิดนะครับ ขอเก็บปลากันนะครับ อยู่ลึกๆ นะครับพี่น้อง โดนครับ โดน สายวิ่งแล้วครับ ปลาค่อนะครับ อยู่ลึกๆ นะครับ หันหน้ามาอย่างดีนะ ยางอ่อนๆ นะครับ ยางเส้นแดงก็ขาดอีกแล้วนะครับ โอ้ เข้ากลางหัวเลยนะครับ หันหน้ามาจังซี่นะครับ ที่น้ำลึกประมาณนี้นะครับ เผื่อพี้นะครับ เผื่อประมาณนิ้วมือหนึ่งนะครับ นิ้วมือหนึ่งนะครับ น้ำลึกประมาณนี้นะครับ ปลาอยู่นะครับ ประมาณนิ้วมือนะครับ แล้วก็เผื่อมาออกหน้ามานิ้วมือนะครับ เข้านี่นะครับ เกือบบ่ถืกคือกันนะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง อุ๊บ โอ้ พ่อลูกสองก็ได้มัดยางซะก่อนจั่งสิไปนะครับพี่น้อง หมานคือเก่านะครับ นี่นะครับผลงาน น็อกเย็นไว้เลยนะครับ น็อกน้ำแข็งกันเน่านะครับพี่น้อง หมานอีหลีครับ นี่ครับ ปลาก้นปากน้ำพี่น้อง สิได้ยิงบ่ได้ โอ้ย หกครับ หก ถืกอยู่ครับ เอาขึ้นได้บ่บัดนี้ นี่แหละพี่น้องปัญหา ปลาก็อยู่หั่นนะครับ เสียบไม้บ่พี่น้อง เดี๋ยวขอลงไปเอาปลากันนะครับผม โอ้ บ่คุ้มนะครับพี่น้อง บ่คุ้ม บ่คุ้มลงไปเอานะครับ นี่นะครับ ใส่ปลาเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเก็บปลากันนะครับ โดนบ่พี่น้อง โดนครับ โอ้ ปลาอาบแดดนะครับผม ส่วนมากที่เป็นไซส์นี่นะครับ ไซส์ป่นนะครับ ไซส์ป๊อก ตัวใหญ่เพิ่นยิงบ่ถืกนะครับพี่น้อง เบิ่งหา เบิ่งหันนะครับ นี่นะครับ ไซส์ป๊อกนะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บปลากันนะครับ โดนครับ ไซส์สวยอยู่นะครับ อย่าฟ้าวไปฟัน อย่าฟ้าวไปฟัน มาแล้ว มาแล้ว ปลามาแล้ว นี่นะครับ ใส่ปลานะครับพี่น้อง ก็เพื่อกายปากอีกนะครับผม ปลาขึ้นใกล้สิฮอดผิวน้ำแล้วนะครับ ก็เพื่อปลายปาก ประมาณไม้บรรทัดนี่ก็ประมาณ 2 นิ้วนะครับพี่น้อง 2 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ก็โดนอยู่ประมาณหลังพี้นะครับ แต่ขนาดปลาสิใกล้สิแตะผิวน้ำแล้วนะครับผม ก็สิเหลืออยู่ประมาณสองข้อมือนะครับ สิแตะผิวน้ำ กะวิธีเผื่อกะประมาณนี้นะครับผม ปลาหันหน้าเข้ามาหานะครับ ครับ ใส่ปลา ขอเก็บปลาก่อนนะครับ โดนครับ ไซส์สวยครับ ไซส์สวยอีกแล้ว เดี๋ยวลงไปเบิ่งพุ่นเลยนะครับ ย่านปลามันหลุดนะครับ เนื้อปลาค่อมันพลอยนะครับผม ตัวใหญ่ก็มีนะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิรอเอาอีกนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์สวยพอสมควรอยู่นะครับ 6-7 ขีดนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าจะสิขึ้นอีกบ่นะครับ เราให้ยิงตัวนี้แล้ว โอ้ นี่นะครับพี่น้อง งามอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวไซส์โลจะรอเบิ่งนะครับผม ถ้าบ่เห็นตอนนี้ก็ช่วงแลงๆ สิแวะมาใหม่นะครับพี่น้อง เพราะว่าพ่อลูกสองสิขึ้นไปพู้น ขึ้นไปเทิงพู้นนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับพี่น้องก็สิขอลาพี่น้องกลับแล้วนะครับ ค่ำแล้วนะครับผม นี่เป็นแต้มนะครับของมื้อนี้นะครับผม นี่ครับ ก็หลายโตเติบอยู่นะครับผม นี่ครับก็เป็นปลาค่อตัวใหญ่นะครับ แล้วก็รุ่นน้อยๆนะครับ แล้วก็รุ่นกลางๆนี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง โดยรวมนะครับผม นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ คือเก่านะ ให้พ่อลูกสองบ้านดอนคือเก่านะครับผม คลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม บรรยากาศหมายนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ